เหตุอันใดก็กล้าหรือ
ขอโชคขอลาภนำนี่แหละปู่เอ้ย
อย่าลืมนะลูกนะการเวลามาถึงจำไว้นะลูกนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นก้องดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดมารใดอย่าได้ประเบียดเบียนอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขออัญเชิญครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวาดและครูยาครูตำรับและครูตำรา ครูเวทมนต์ดลคาถาครูนมกขอครูนมกกาสาธุจนจบบทที่ข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออาราธนาพระอินทร์พระพรหมพยมประกาศจุลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลาย ขออัญเชิญเหล่านาคาธิบดีทั้งเก้า ขออัญเชิญปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่อยู่ในถ้ำอยู่ในคูหาอยู่ในแม่น้ำอยู่ในป่าในเขาในพงไพร ลูกหลานขออัญเชิญ ปาริติตาตโส เหสิกัง อากะนะงะหัวใจพญานาคทั้งสี่ทิศ วิรูปัก กันหาโคตมะ ท้าวพญาปุตนาค เอราปัก ขออัญเชิญพญานาค ทั้งสี่ทิศสี่เทวา ลูกหลานจะขออัญเชิญเปิดโชคเปิดทรัพย์หลังออกพรรษา ขอให้ท่านมาประทานพรโชคลาภทรัพย์ให้แก่ลูกแก่หลานด้วยเถิด พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเด้อปู่ย่า พระภูมิเจ้าลี่ลูกหลานมื้อนี้มาขอเพิ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตาแล้วแต่ปู่ย่าสิ เมตตาให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ พุทธังถอดจิตธัมมังถอดจิตสังฆังถอดจิตถอดด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทาอือลือนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะคันตะปริตตัง
พี่ถามพี่นางอยู่หันพี่นางเอามาอยู่ทางอันนั้น ไม่ติ้มเราไปเซ็ต
เจริญธรรม
เอาไม่เอาแง่ไม่ติ้ม
เอาเลย
เราไปเซ็ตปากให้ปูเนี่ย
พวกท่านมีเหตุอันใดกับข้าหรือ
ขอโชคขอลาภน้ำนี่แหละปู่เอ้ย เออ
ไปออกพรรษาแล้วปู่เอ้ย
เออออกพรรษาแล้วสิได้มีเงินทำบุญให้ท่านจ้ะ จ้ะบ้านเมืองสิได้เศร้าอึดอยากทุกข์ยากปู่เอ้ย
มาซอยลูกซอยหลาน
เออ
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
เจ้าค่ะ ขอให้ท่านปู่อือลือประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานเด้อ
จะอัญเชิญข้ามามีมาเก้าคำยาเก้าคอได้หรือนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเลยปู่จ้ะ
มนุษย์โลกนะลูกนะโลก เอาเถอะถ้าปู่ให้ ให้พวกเองบำรุงพุทธศาสนาได้หรือนะ
จ้า
คนใด ทำการใดคิดไม่ดีกับเขามันก็จะเข้าตัวเขาเองนะลูกนะ ปล่อยวางนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วได้หรือนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าปู่ให้เอง
ขึ้นมา
เองไม่ขอ สิ่งใดปู่ไม่เคยขอสิ่งใดจากพวกเองจากมนุษย์ทั้งหลายนะลูกนะ
ขึ้นมา
ปู่ขออย่างเดียว
จ้า
ขอดวงแก้วคนนี้นะคะให้บวช ในการเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้บวชได้หรือนะ ข้าขอสิ่งเดียวนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ผ่อนหนักจะได้กลายเป็นเบาทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เออ เอาเถอะ ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเองเลยหรือนะ
เจ้าค่ะ
บุญกรรมตกแต่งนะลูกนะ มา
กระดาษ
ใบลานมาลูกมา
ใบลานมา
ใบลาน ใบลานให้ชัดๆเลย
เอ้ย
มีมีอยู่รถบอกเขาเสียเลย
อันคือน้อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปูไปเอามาอยู่
มันก็น้อยแล้วก็ไปเอาอยู่
โอ้ยหมอหัวลงตัวนี้ โอ้ยน้องเลย ลุกไปจังไดสิได้ไป บอกมันลงหัวลงบอก ยายบอกยาย อืม ยาย แม่ติ้ง แม่ติ้ง ของดุด
เด้อกูหูแก้วตาทิพย์
หกหกสอง
โอ้เขียนยันไว้สวยขนาดเลย
เอา
หกหกสองกับเก้า เจ็ด
เจ้าอย่างนอนเนาะ
มันเก้าหยัง
ให้ตีมันปริศนาเอาได้ดูนะ
เก้าแปดบ่
โอ้ยตีจังไดเนาะ
สองกับห้าตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันได้ดูนะ
เอากำกับไว้ด้วย
เอ็งต้องรับปากข้านะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้วักกุมารบวชได้หนูนะเมื่อถึงการเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างจะได้กลายเป็นเบานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ได้ศีลได้ทานได้เมื่อว่าข้าให้เองได้ทุกอย่างนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ข้าวก็สามารถเอาคืนได้นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
อย่าวุ่นวายนะลูกนะอยู่ในศีลในธรรม ทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนวิบากกรรมพวกเจ้ามีพัวพันกันนะลูกนะ อย่าเอากรรมมาติดห่วง จำไว้นะลูกนะ มาเข้ามาหาปู่อย่าลืมนะลูกนะการเวลามาถึงต้องบวชช่วงเข้าพรรษาจำไว้นะลูกนะ ลูกเองบวชเองก็จะมีทรัพย์ ปรารถนายานพาหนะสิ่งใด ข้าพระเจ้าสุวรรณโทอือลือก็จะให้นะลูกนะ ทั้งอกทั้งอกอกทั้งทั้งอกอมจะเรียนทุกอกอกใดก็ดีออก
ให้ดึงให้ดึง เออ
น้ำเอาน้ำน้ำน้ำกินมัน เอออันนี้ก็ได้นะ
บ่บ่
บ่ได้บ่ได้
อยู่หลังรถไม่ได้
แล้วที่
หลังรถ
หลังรถไม่ได้
ตัวหนึ่งคือเก่าสอง
แม่นครับ
อ่ะเพิ่มเก้าสองเพิ่มเก้า
ตัวนั้นคือเก้าสอง
สอง
แต่ว่าก็แล้วแต่แม่แม่สิไปตีเอาเด้อ
ครับ
ถ้ามันเป็นหกสองเก้าก็ได้
ค่ะ
ครับ
เลขสามตัวเนี้ย
เลขหกเลขเก้าพิจารณา
แม่นครับ
เอาเนาะ
ถ้าถ้าจะรวบใส่ก็คือหกสองเก้า
ครับ
หรือหกหกสอง
หรือเก้าเก้าสองได้ปะค่ะ
ได้ครับ แล้วแต่เพิ่นสิพลิกดวงเอาดอกว่า
จ้ะ
ไอ้นั่นนั่นเป็นไห่สามตัว
อันนั้นคือลายมือปูเนาะ
อันนี้ลายมือท่านตานะคะ
ยกตัวนั้นคู่กันเลยค่ะจ้ะ
แม่แม่เบิ่งเอาเด้อจักสิเป็นตัวใด
หรืออาจสิสิบ่มากตามที่แต่ออกมาให้ก็ให้เอาลายมือปู
ตามปู
เนาะค่ะ
อันนี้ก็สองไปใส่ อันนี้สองไปใส่
บ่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 
เเขาเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้ว เป็นแนวทางนะคะ
ก็เบิ่งแล้ว
จะมาให้ใส่ออกพรรษาตีค่ะ
แม่
แม่นครับ
ขอบคุณน้องมินมาก ๆ นะคะ
ไปไทยเอา
ครับ